สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับพอดีมีแพ็กเกจออกมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวประกันชั้นสามนะครับของมอเตอร์ไซค์เนาะสามบวกนะครับก็คือคุ้มครองรถคู่กรณีแล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเราเนาะมาดูกันเลยนะครับนี่เข้ามาที่ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแบบนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับตอนนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวประกันโควิดอยู่นะครับอ่า ตรงนี้นะครับนี่ประกันสามบวกมอเตอร์ไซค์นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อปีนะครับซ่อมเขาซ่อมเราเนาะเข้ามาดูกันเลยนะครับ พอดีนะครับมีเพื่อนๆถามมาเนาะอันนี้นะครับจะเป็นในกรณีส่วนบุคคลนะครับก็คือเป็นป้ายดำเท่านั้นเนาะไม่ได้ใช้งานเพื่อการพาณิชย์นะครับ ก็คือเรารถของเรานี่แหละขับไปในหมู่บ้านขับไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับเป็นป้ายดำเนาะก็คือในกรณีส่วนบุคคลเนาะไม่จำกัด ซี ซี อายุ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับใช้สำเนาทะเบียนรถใบเดียวนะครับมาดูกันนะว่าความคุ้มครองของเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับอันนี้ผมไป ดึงภาพมานะครับอันนี้ก็คือราคาปกติเนาะแล้วก็มีราคารวมพรบนะครับ มาดูหลักๆเลยนะครับความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับในกรณีที่เราไปชนคู่กรณีนะครับเขาก็ จะมีเงิน วงเงินหนึ่งล้านบาทนะครับคอยจ่ายให้คู่กรณีนะครับแล้วก็ความเสียหายต่อรถยนต์นะครับต่อครั้งนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ซ่อมรถเรา หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็ซ่อมคู่กรณีหนึ่งล้านเนาะ มีค่าเสียหายส่วนแรกไหมไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับนี่แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้ด้วยนะครับสองคนเนาะ อายุการรับประกันนะครับก็คืออายุ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับรถเนาะแล้วก็ไม่รับสามจังหวัดภายในภาคใต้นะครับแล้วก็ดัดแปลงแต่งซิ่งไม่รับนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวแผนนี้นะครับ เขาก็จะมีเอ่อ จะมีในส่วนของตัว ซี ซี นะครับอ๋อเดี๋ยวผมอาจจะดึงมาไม่ครบนะครับก็คือรับทุก ซี ซี เลยนะครับ ทำได้หมดเลยนะครับสำหรับแผนนี้เนาะแต่ว่าต้องเป็นใช้งานส่วนบุคคลนะครับ โอเค นอกจากนี้แล้วนะครับในกรณีที่แบบว่า เรานะครับต้องการแบบ จะดูในส่วนของตัวประกันมอเตอร์ไซค์นะครับแบบอื่นเนาะของเว็บผมนะครับก็มีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเนาะก็ไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าพิมพ์ว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับนี่ตัวนี้นะครับสีเหลืองๆนี่เนาะก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับเขาก็จะมีแนะนำนะครับอันนี้จะเป็นของทุกบริษัทเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีให้เลือกนะครับราคาเท่าไหร่นะครับถึงเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะมีวิดีโอแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถดูวิดีโอก่อนก็ได้นะ อันที่ขายดีสุดนะครับก็จะเป็นของมิตรแท้ประกันภัยนะครับใครที่ขับ ใช้งานเพื่อการพาณิชย์นะครับขับแก๊ปขับวินขับแก๊ปส่งอาหารนะครับวินน่าจะไม่รวมอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวมีค่ารักษาพยาบาลกับไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับราคาก็คือ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย เนาะ หรือว่าจะเป็นสองบวกสามบวกนะครับของทางมิตรแท้ก็มีนะไม่จำกัดอายุรถสำหรับสามบวกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือจะมีตรงนี้ให้นะครับอ่าลองมาดูรายละเอียดกันได้นะครับอันนี้ผมทำไว้ให้ละเอียดมากๆเลยเนาะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆของเรานะครับถามในส่วนของตัวประกันมอเตอร์ไซค์มาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยเพิ่งจะไปซื้อเนาะยังไม่มีสำเนาทะเบียนรถเลยนะครับก็ขอให้มีสำเนาทะเบียนรถนิดนึงก่อนนะครับก็ค่อยเอามาทำประกันเนาะอ่าโอเคก็คือแผนนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับสวัสดีครับ